สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะ สำหรับเดือนนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นเดือนแห่งเทศกาลฮาโลวีนนั่นเอง และเรื่องเล่าที่แอดมินจะเล่าต่อไปนี้ คงหนีไม่พ้นกับเรื่องราวสุดสยอง เรื่องเล่าระดับตำนาน ที่ฟังแล้วชวนหน้าขนลุกขนพองไปหมด เรามาฟังตำนานเรื่องราวสุดสยองของผีญี่ปุ่นกันบ้าง แต่แอดมินขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าถ้าฟังก่อนนอนแล้วก็ อาจจะหลอนถึงขั้นนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้ ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับ 10 ตำนานเมืองเรื่องผีญี่ปุ่นสุดสยอง ลองไปฟังกันเลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
เริ่มกันที่ตำนานผีฮานาโกะซังในห้องน้ำ เป็นเรื่องผีที่ติดอันดับเข้ามาตลอด และเด็กไทยเองก็น่าจะรู้จักอยู่เหมือนกัน สำหรับผีฮานาโกะที่สิงสู่อยู่ตามห้องน้ำ ว่ากันว่าหากเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้น 3 แล้วเคาะจำนวน 3 ครั้ง พร้อมกับพูดว่า ฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่า ให้ ประตูก็จะเปิดออก และมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราเข้าไป สถานที่ที่พบเจอได้นั้นจะต้องเป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงเวลาหลังเลิกเรียนเท่านั้น ส่วนความเป็นมาของฮานาโกะซังนั้น ว่ากันว่าเธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เธอได้หลบหนีเข้าไปในห้องน้ำ แต่ผลก็คือเธอถูกเปลวเพลิงจากระเบิดคลอกตายทั้งเป็น นั่นจึงทำให้ดวงวิญญาณของเธอคอยเร่ร่อนไปมาอยู่ในห้องน้ำ และไม่ได้ไปไหนสักที ซึ่งปัจจุบันตำนานผีฮานาโกะก็ยังคงอยู่ แต่เรื่องราวและรายละเอียดนั้นแตกต่างกันไปแต่ละโรงเรียน น่าจะเพื่ออัปเดตให้มีความกลัวเข้ากับสถานที่ตรงนั้นนั่นเอง มาต่อกันเรื่องที่ 2 hitobashira ตำนานเสาหลักเมืองของญี่ปุ่น hitobashira เป็นชื่อเรียกของพิธีบูชายัญที่ใช้มนุษย์ทั้งเป็น ฝังไว้ใต้หรือใกล้กับอาคารใหญ่ ตามเขื่อน สะพาน และปราสาทในยุคก่อนๆ เพื่อทำให้คำอธิษฐานต่อเทพเจ้านั้น ให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และไม่ให้อาคารโดนทำลายจากธรรมชาติหรือการโจมตีของศัตรู นั่นจึงทำให้เกิดเป็นตำนานเสามนุษย์ ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือ ปราสาทมารุโอกะ ที่จังหวัดฟุกุอิ หนึ่งในปราสาทไม้ที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดของญี่ปุ่น แต่ก่อนการก่อสร้างนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากมาก ไม่ว่าจะพยายามสร้างกี่ครั้งกี่ครั้ง เสาหินก็ถล่มลงมาเสมอ แม่ม่ายนามว่าโอชิสึ จึงได้ถูกนำตัวมาเป็นเครื่องสังเวยให้กับปราสาทแห่งนี้ โดยเธอมีข้อแลกเปลี่ยนที่ว่า ขอให้ลูกชายของโอชิสึนั้นได้เข้ามาเป็นซามูไรรับใช้ในปราสาท เธอจึงถูกฝังทั้งเป็นใต้เสาหลัก และหลังจากนั้นการก่อสร้างปราสาทก็เป็นไปอย่างราบรื่น ช่างเป็นตำนานที่น่าเศร้าและน่ากลัวเหมือนกันนะคะ 3. ตำนานโอคิคุซัง ผีนับจาน ที่ปราสาทฮิเมจิ หนึ่งในปราสาทที่สวยงามและโด่งดังที่สุดของญี่ปุ่นนั่นก็คือปราสาทฮิเมจิ เรื่องเล่านั้นมีอยู่ว่า มีการปรากฏตัวของวิญญาณผีสาวข้างบ่อน้ำ และมักจะออกเสียงนับจานอย่างช้าๆ จนกระทั่งนับถึงใบที่ 9 เธอก็จะเริ่มร้องไห้และส่งเสียงโหยหวนชวนให้ชาวบ้านขนลุกไปหมด ส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงเรียกเธอว่าผีนับจานนั้นน่ะหรอ ตำนานเล่าไว้ว่า โอคิคุเป็นสาวใช้ของซามูไรที่มีนามว่าอาโอยาม่าเทสซัน เขาได้ตกหลุมรักเธอ และได้วางแผนหลอกเธอด้วยการนำชุดเครื่องจานราคาแพงมามอบให้เป็นหน้าที่ของโอคิคุคอยดูแล และวันหนึ่งเขาได้นำจานหนึ่งใบไปซ่อน และสั่งให้สาวใช้โอคิคุนั้นนำชามทั้ง10ใบมาให้ แต่เมื่อโอคิคุนับดูแล้วหายไป1ใบ และไม่สามารถหาได้ครบ เธอจึงหวาดกลัวว่าจะถูกลงโทษ เทสซันจึงยื่นข้อเสนอว่าจะยกโทษให้ หากเธอยอมเป็นภรรยาน้อยของเขา แต่โอคิคุไม่ยอม และเลือกที่จะรักษาเกียรติของตน โดยการกระโดดลงไปที่บ่อน้ำและจบชีวิตของตนเองลงในที่สุด และนั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำไมเธอถึงนำจานออกมานับอยู่ตลอด 4. ตำนานเทเคะเทเคะหรือผีครึ่งท่อน เทเคะเทเคะเป็นการจำลองเสียงครืดครืดคล้ายกับมีสิ่งของถูกลากไปมา เพียงแต่ว่าสิ่งของนั้นก็คือร่างกายครึ่งบนของมนุษย์นั่นเอง เทเคะเทเคะนั้นเกิดจากการที่หญิงสาวคนหนึ่งถูกทำร้ายและข่มขืน เธอจึงได้ตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายลงไปบนทางรถไฟ และแน่นอนว่าร่างของเธอนั้นถูกรถไฟทับจนขาดครึ่งท่อน แต่ด้วยความหนาวเย็นของอากาศในตอนนั้นทำให้เธอไม่ได้ตายในทันที และต้องทนทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะขาดใจตาย กลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่จะฆ่าทุกคนที่โชคร้ายที่ไปเจอกับเธอเข้า และเธอนั้นจะตัดร่างของเหยื่อเป็นสองท่อน และเอาร่างท่อนล่างไป 5. โอคิคุ ตุ๊กตาผีผม ใครที่ชอบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารัก ผมยาวสลวย คงจะชอบตุ๊กตาโอคิคุแน่ๆ ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่วัดมันแนน หมู่บ้านคุริซาวะ จังหวัดฮอกไกโด แต่เดิมนั้นเจ้าของตุ๊กตาที่ชื่อว่าโอคิคุ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มาก แต่หลังจากที่เธอล้มป่วยและเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง3 ขวบเท่านั้น พ่อและแม่ของเธอจึงนำตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้กับป้ายวิญญาณเพื่อเป็นเพื่อนเล่นกับเธอ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือ ตุ๊กตานั้นกลับมีผมยาวออกมาเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์อะไรได้ว่า ผมของตุ๊กตาตัวนั้นยาวขึ้นมาได้เพราะอะไร 6. ตำนานผีสาวปากฉีก Kuchisake Onna ผีสาวปากฉีกนี้ก็เป็นอีกตำนานยอดฮิตของประเทศญี่ปุ่น เรื่องของเรื่องช่วงที่เรื่องนี้ดังๆ ทำให้เด็กๆหลายๆคนไม่กล้าออกจากบ้านกันไปพักใหญ่ และเรื่องเล่าของผีตนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสับสน มีหลายรูปแบบมาก แต่ตำนานที่ผู้คนพูดถึงกันมากที่สุดนั้นก็คือ หญิงสาวคนหนึ่งที่ว่ากันว่าสวยมากๆ ถูกสามีของตนใช้ดาบฟันปาก จนปากนั้นฉีกไปถึงหู เพราะคิดว่าเธอเป็นชู้กับชายอื่น และคำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินก็คือคำพูดของสามีที่ว่า ตอนนี้ใครจะคิดว่าเธอสวยบ้างล่ะ ด้วยความคับแค้นของเธอนั้น เธอจึงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ และกลายเป็นวิญญาณอาฆาตในที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้หลอนมากที่สุดนั้นก็คือ เธอนั้นมักจะปรากฏกายโดยสวมผ้าปิดปากเอาไว้ และหากใครเดินผ่านมา เธอก็จะเข้าไปทักและถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าตอบกลับไปว่าสวย ปากของเธอนั้นก็จะฉีก แล้วเธอก็จะถอดผ้าปิดปากออก ถามอีกครั้งว่า แล้วแบบนี้ล่ะ ถ้าเหยื่อตกใจและพยายามวิ่งหนี สาวปากฉีกก็จะวิ่งไล่ และทำให้ปากของเหยื่อนั้นฉีกกลายเป็นเหมือนของเธอ แต่หากตอบว่าไม่สวย เธอก็จะวิ่งไล่และเล่นงานเหมือนกัน แต่หากผู้ใดตั้งสติได้ และตอบว่าก็ดูปกติดี สวยดีนี่ สาวปากฉีกก็จะพอใจและจากไปแต่โดยดี 7. อุโมงค์ผีสิง คิโยทากิ หนึ่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องความหลอนที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นช่วงประมาณปีคริสตศักราช 1929 หรือปีพ.ศ. 2472 ณ สถานที่ที่เคยเป็นทั้งสนามรบและลานประหาร แค่นี้ก็สยองพออยู่แล้ว แต่เรื่องราวที่ทำให้อุโมงค์นี้โด่งดังขึ้นมาก็คือ เรื่องหญิงสาวที่มาฆ่าตัวตายอยู่ใกล้ๆ ช่วงประมาณปี 1998 หรือพ.ศ. 2541 หลังจากนั้นก็มีคนพบวิญญาณผู้หญิง บ้างก็ได้ยินเสียงร้องไห้ หรือบ้างก็เห็นเงาในกระจกหลังรถ บางตำนานก็พูดถึงว่าถ้ามีสัญญาณไฟเขียวที่หน้าอุโมงค์สว่างขึ้น อย่าเพิ่งรีบขับรถผ่านไป ปล่อยให้ผ่านไปอีกสักหนึ่งไฟแดงก่อน แล้วค่อยขับเมื่อไฟเขียวอีกครั้ง เชื่อกันว่าไฟเขียวแรกนั้นเป็นการเชื้อเชิญของดวงวิญญาณในอุโมงค์หลอกให้เราเข้าไปนั่นเอง ตำนานที่ 8 โทมิโนะ บทกวีแห่งความตาย โทมิโนะนั้นเป็นหนึ่งในตำนานเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่น เล่ากันว่ามันเป็นบทกวีที่หากอ่านออกเสียงแล้ว ก็จะเกิดการล้มป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือตายไปเลย บทกวีแห่งความตายนี้เล่าเรื่องของโทมิโนะที่ตายด้วยความโดดเดี่ยว และความทุกข์ทรมานจนตกนรก 9. คาชิมะ เรโกะ คาชิมะ เรโกะนั้นเป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากการผสมกับตำนานเมืองสองเรื่องเข้าด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องเทเคะเทเคะผีสาวที่มีร่างเพียงครึ่งท่อน และฮานาโกะซัง ผีสาวในห้องน้ำ เธอมักจะถามคำถามกับคนที่พบเห็น และถ้าคุณตอบไม่ถูกแล้วก็ เธอจะตัดร่างของคุณออกเป็นสองท่อน ส่วนคำถามที่ว่านั่นก็คือ ขาของฉันอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือ อยู่บนรางรถไฟเมชิน และเธอก็จะถามต่อไปว่า ไปได้ยินมาจากที่ไหน ให้ตอบไปว่า คาชิมะ เรโกะบอกมา เพียงเท่านั้นคุณก็จะรอด ตำนานที่ 10 ป่าฆ่าตัวตาย อาโอกิงาฮาระ ป่าที่ชื่อน่ากลัวแห่งนี้ ทอดอยู่บริเวณเชิงภูเขาฟูจิ ด้านตะวันตกเฉียงเหนือ นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1950 หรือปีพ.ศ. 2493 ได้มีการพบศพผู้เสียชีวิตในป่าแห่งนี้มากถึง 500 คน เฉลี่ยแล้วมีผู้ฆ่าตัวตายในป่าแห่งนี้ถึงปีละประมาณ 30 คนด้วยกัน ส่วนสาเหตุที่ผู้คนมักจะมาฆ่าตัวตายที่นี่ เป็นเพราะสามารถปลิดชีวิตตนเองได้โดยเงียบสงบ ไม่มีใครมาขัดขวาง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกด้วย ปัจจุบันรัฐบาลท้องถิ่นพยายามที่จะลดจำนวนคนที่เข้ามาฆ่าตัวตายในป่าแห่งนี้ ทั้งการจัดหาอาสาสมัครคอยดูแลทั่วทั้งบริเวณ ทั้งปักป้ายเชิญชวนให้ฉุกใจคิด พร้อมกับฮอตไลน์สายด่วนให้คำปรึกษา หวังว่าจะช่วยลดจำนวนได้บ้าง แต่ก็ยังมีผู้คนลักลอบเข้าไปจนได้ สำหรับคนที่เคยเข้าไปเดินในป่าแห่งนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บรรยากาศในป่ามันค่อนข้างชวนหลอนและหดหู่ จนทำให้คนที่เข้าไปนั้นคิดสั้นแล้วตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวสุดสยองของผีญี่ปุ่น น่ากลัวสู้ผีไทยได้หรือไม่คะ ยังไงคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ